สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและการเชื่อมต่อตัวส่งสัญญาณภาพ Transmitter เอ ไอ และ MasterEye วี สี่ร้อย รวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ MasterEye วี สี่ร้อย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Transmitter เอ ไอ และ MasterEye วี สี่ร้อย กันก่อนค่ะ Transmitter เอ ไอ เป็นตัวส่งสัญญาณภาพรุ่นใหม่ล่าสุด รองรับการทำงานร่วมกับ WEEBILL ทู และ MasterEye วี สี่ร้อย ซึ่ง MasterEye วี สี่ร้อย เป็นจอแสดงภาพไร้สาย สามารถควบคุมและตั้งค่าต่างๆของ WEEBILL ทู ได้ และยังทำหน้าที่เป็น Motion Sensor สำหรับการควบคุมการทำงานของ WEEBILL ทู ได้อีกด้วย เราทราบการทำงานของอุปกรณ์ทั้งสองตัวไปแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อและการติดตั้งกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การติดตั้ง Transmitter เอ ไอ กับ WEEBILL ทู ขั้นตอนที่ หนึ่ง วาง plate ไปบนจุดที่ติดตั้ง โดยวางตัวหนังสือที่สกรีนชี่หยุ่น ให้หันด้านที่ถูกต้อง ตัวหนังสือไม่กลับหัว จากนั้นใช้น็อตจำนวน สอง ตัว ขันล็อกด้วยประแจหกเหลี่ยมให้แน่นพอประมาณ สอง หลังจากติดตั้ง plate เรียบร้อยแล้ว ให้นำ Transmitter เอ ไอ สไลด์เข้ากับ plate ให้สุด โดยหันด้านไฟสถานะออกด้านนอก ยังไม่ต้องเปิด Transmitter เอ ไอ นะคะ สาม ใช้สาย Type C to Type C โมเดล แอล เอ็น ยู ซี ยู ซี เอ ศูนย์ สาม ที่มีแถบสีเหลือง เขียนกำกับไว้ว่า Transmitter to Stabilizer Only แบบนี้ระวังใช้สายผิดเส้นนะคะ สี่ ใช้สายนี้ต่อเข้ากับ WEEBILL ทู ในช่องด้านล่างตรงนี้ค่ะ หากเสียบผิดช่องจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ และอีกฝั่งเชื่อมเข้ากับ Transmitter เอ ไอ หลังจากนั้นต่อสายควบคุมกล้องและ เอช ดี เอ็ม ไอ การเลือกสายจะขึ้นอยู่กับยี่ห้อที่ใช้งานของกล้องนะคะ ห้า ปรับ Balance WEEBILL ทู หลังจากติดตั้ง Transmitter เอ ไอ ให้เรียบร้อย จากนั้นเปิดเครื่องได้เลยค่ะ มาต่อกันที่วิธีการเชื่อมต่อ MasterEye วี สี่ร้อย กันบ้างค่ะ หนึ่ง หลังจากติดตั้งตัว Transmitter เอ ไอ กับ WEEBILL ทู เรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม Power ที่เครื่อง Transmitter เอ ไอ ค้างไว้ จากนั้นเมื่อ Transmitter เอ ไอ แสดงไฟสถานะสีเขียว ให้เปิดเครื่อง MasterEye วี สี่ร้อย ได้เลยค่ะ กางเสาออกมา กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะติดนะคะ สอง แตะที่เครื่องหมาย Wi-Fi จากนั้นเลือกชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อได้เลย รหัสผ่าน หนึ่งถึงแปด นั่นเองค่ะ สาม เมื่อเชื่อมต่อแล้วให้แตะที่ไอคอน Live เพื่อให้เห็นสัญญาณภาพที่ส่งเข้ามานะคะ การควบคุม WEEBILL ทู ก็พร้อมใช้งานค่ะ หากต้องการเปลี่ยนโหมดให้แตะที่ไอคอนโหมด ใช้จอยสติ๊กในการควบคุมโหมดได้เลยค่ะ และถ้าต้องการใช้แบบ Sync Motion กดที่ปุ่ม เอฟ หนึ่ง เพียงหนึ่งครั้งก็เข้าสู่โหมด Sync Motion หากต้องการปิดเพียงแค่กด เอฟ หนึ่ง หนึ่งครั้ง Sync Motion ก็จะหยุดการทำงานทันที เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สามารถทำตามได้ง่ายๆเลย และสุดท้ายมาดูวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ MasterEye วี สี่ร้อย กันค่ะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท zhiyuntech ดอท คอม จากนั้นเลือกหัวข้อดาวน์โหลด เลื่อนลงมา เลือก Zhiyun MasterEye Visual Controller วี สี่ร้อย แล้วเลือกเฟิร์มแวร์ จากนั้นดาวน์โหลดรอสักครู่ หากโหลดเสร็จแล้วให้ดับเบิลคลิกหรือทำการแตกไฟล์ แล้วเลือกไฟล์นามสกุล .bin นำไฟล์มาวางที่ micro เอส ดี card ได้เลยค่ะ ข้อสังเกต Format Card ต้องเป็น แฟต สามสิบสอง เท่านั้นนะคะ หากไม่ใช่ให้เปลี่ยนเป็น แฟต สามสิบสอง ก่อน นำ micro เอส ดี card ใส่ที่ Zhiyun MasterEye Visual Controller วี สี่ร้อย จากนั้นกดปุ่ม Power ค้างไว้ เจ็ด วินาที รอจนกว่าจะขึ้นหน้าจออัปเดต หากขึ้นหน้าจออัปเดตแล้ว รอสักครู่ เครื่องจะทำการอัปเดตอัตโนมัติ หากอัปเดตเสร็จเรียบร้อย เครื่องก็จะดับไปเอง หากเครื่องดับแล้วสามารถเปิดใช้งานต่อได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็อัปเดต Zhiyun MasterEye Visual Controller วี ซี หนึ่งร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สำหรับการติดตั้งและการเชื่อมต่อ Transmitter เอ ไอ และ MasterEye วี สี่ร้อย รวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ MasterEye วี สี่ร้อย ในคลิปต่อไปจะเป็นการแนะนำหรือใช้งานโมเดลไหนรอติดตามกันด้วยนะคะ